เขาบอกจุดเด่นร้านนี้คือเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลย่างถ่านชื่อดังจากญี่ปุ่นราคาเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
โอ้สดชื่น
นี่คือมันจีบเขาย่างมานุ่ม
มึงข้าวกับซอสเยอะมากเลย
แม่ ปูติซอสปูติซอสปูติซอส คุณผู้ดูครับตอนนี้ร้านในสต็อกของพวกเราเนี่ยค่อยๆร่อยหลอร่อยหลอลงไปเรื่อยๆวันนี้ก็เลยเป็นวันหนึ่งที่เราใช้ร้านจากสต็อกของน้องในทีมงานของเรา
เอ
นั่นคือน้องเหมียว
อ
อ่า
นี่คือช่วงกินตามเหมียวล่าสุดเดี๋ยวมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวมาละก็ต้องไปกินกับมันนะ
เหรอ
ต้องตามใจมาละ
เวลาเราชอบกินร้านอะไรเราก็ไปและไอ้เหมียวก็มาท้วงว่าพี่หนูอยากกินร้านที่หนูชอบบ้าง
เออ
พี่พาไปได้ไหมได้สิมึง
ร้านนี้ชื่อว่า UNATOTO THAILAND นะฮะเป็นสาขาพร้อมพงษ์เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะเขาบอกจุดเด่นร้านนี้คือเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลย่างถ่านชื่อดังจากญี่ปุ่นระดับพรีเมียมแต่ราคาย่อมเยาพอพูดนี้ปุ๊บจะเริ่มเหมือนรายการทีวีขึ้น แต่ข้อมูลครบถ้วนจริงๆเพราะเหมียวบอกว่าร้านนี้ราคาเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ข้าวหน้าปลาไหลนะ
ถูกต้อง
ปกติเรากินกันสี่ห้าร้อยนี่
สี่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยที่นี่ไม่มีที่นี่บอกว่าร้อยแปดสิบมีมันก็เลยพรีเมียมและย่อมเยาไง
ก่อนอื่นครับเราโบกมือให้กับคุณผู้ดู ตรงนั้นน่าจะเป็นบัตร สองพัน นะฮะ
คือต้องบอกก่อนว่านั่นบัตรสองพันนะยี่สิบอยู่ตรงนี้
โอ้
คือเขาจ่ายเพื่อให้ออกจากชีวิตเราไป
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่วิลล่ามาร์เก็ตตรงแถวแถวสุขุมวิทสามสิบสามมันอยู่ระหว่างสามสิบสามกับสามสิบสามทับหนึ่ง
แต่จริงๆง่ายๆก็คือปากซอยมีวิลล่าเข้ามาข้างในมีร้านนี้อยู่
ผมจะบอกว่าผมมาวิลล่าแล้วก็มาซื้อของตรงนี้แหละพอมาตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าตรงนี้ปิดพอดีสงสัยมากว่า UNATOTO THAILAND เนี่ยคือร้านอะไรอร่อยไหมวันนี้ได้มาแล้ว
แล้วพี่มาทำอะไรหลังสี่ทุ่มอะครับ
เอ่อมาซื้อของเข้าบ้านครับ
บ้านไหนอะ
บ้านใหม่
ใช่ครับบ้านใหม่ใหม่สุคนธวาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หรือจะเป็นใหม่ใหม่จันทบุรีดิ
มึงข้ามใหม่ดาวิกาไปได้ไงวะ
คนยุคเราไม่มีใครเล่นมุกใหม่ดาวิกาหรอก
จริงคนยุคเรามันต้องใหม่แล้วต้องใหม่เจริญบุระเนาะ อ้าวพูดถึงความอร่อยของข้าวหน้าปลาไหลดีกว่าแนตตี้ลองบรรยายหน่อยคุณทำรายการอาหารบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
โยนความกดดันมาที่กูอีกแล้ว
อ้าวข้าวหน้าปลาไหลอร่อยยังไง
ข้าวหน้าปลาไหลเนี่ย texture ผมคิดว่าถ้าใครยังไม่เคยทานจะคล้ายๆปลาดุกอาจจะมีก้างเล็กๆอะไรเงี้ยกรอบๆนิดหน่อยแล้วก็นุ่มๆแล้วก็มีความอร่อยอีกอย่างหนึ่งคือซอสของมันร้านไหนเด็ดไม่เด็ดเนี่ยคือซอสวัดซอสด้วยแล้วก็การย่างว่ามีกลิ่นถ่านมีความหอมขนาดไหน
วัดกันที่ซอส
เฮ้ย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 
เพราะอย่างคุณผู้ชายคนนี้สามารถกินข้าวหน้าปลาไหลโดยที่ไม่มีปลาไหลได้
ก็คือข้าวราดซอส
สามารถกินข้าวราดซอสได้
ไม่มีข้าวก็ได้เอาซอสมาอย่างเดียว
ปลาติดหวาน
ผมว่านานละเราไปกินเลยไหม
อ่ะลองดู
กินเลยดีกว่า ตามมา
พูดถึงบรรยากาศที่เข้ามาในร้านก่อน การตกแต่งร้านน่าสนใจ มีเปิดเพลงแบบญี่ปุ่นด้วยนะจ้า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 แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือกลิ่นของถ่าน พอเข้ามาในร้านเนี่ยเขาจะมีการย่างด้วยถ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้กลิ่นเหมือนเวลาคุณย่างปลาไหลแล้วซอสเนี่ยมันโดนถ่าน เป็นกลิ่นที่ลอยออกมาหอม
ดูจากเมนูเนี่ยเขาไม่ได้ขายแบบข้าวหน้าปลาไหลอย่างเดียวเนาะ
ๆเออใช่ใช่
คือเหมือนร้านญี่ปุ่นถ้าเขาขายอะไรอย่างหนึ่งเขาก็จะเอาวัตถุดิบอันนั้นอะแปรรูปเป็นหลายๆอย่าง
จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคในการทำร้านอาหารนะ เพราะคุณไม่ต้องสต็อกของจำนวนมากจนเกินไป
แต่ประเด็นของเราก็คืออยู่ตรงข้าวหน้าปลาไหลนี่แหละเพราะเขาเริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆ
ผมเข้าใจแล้วเขาเป็นลักษณะของข้าวหน้าปลาไหลแบบซิงเกิลคือร้อยแปดสิบแล้วก็มี double ไปสองร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้วก็มี whole ทั้งตัวแล้วก็มีหลายแบบนะคือมีทั้งเป็นเป็นข้าวที่เป็นลักษณะเหมือนชิ้นปลาไหลกับมีลักษณะเหมือนปลาไหลสับและสำคัญคือนี่คุณดูนี่ดิมีแบบข้าวต้มด้วยซึ่งไอ้ข้าวต้มตัวเนี้ยราคาไม่แรงเลยถ้าเทียบกับร้านญี่ปุ่นทั่วไปสองร้อยแปดสิบบาท
ตะกี้เราดูเมนูฝั่งญี่ปุ่นแล้วเป็นวัฒนธรรมนะครับเมื่อเวลาร้านอาหารญี่ปุ่นหรือร้านอาหารต่างชาติเข้ามาในไทยทุกคนก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็มีเมนูใหม่ๆมีนี่ยำปลาไหล
เหรอ นี่คือสร้างมาเพื่อคุณเลยนะที่
เออผมเชื่อว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วมีไก่คาราเกะมีหมูตุ๋นญี่ปุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
ยำปลาไหล อืมอืมอืม
นะครับผม
เหมียวบอกว่าพี่พี่ไม่ลองกินทุกเมนูดูเหรอคือมันออกกองกับเราบ่อยมันรู้อยู่แล้วว่าพี่จะกินกันไม่หมดหรอก
ใช่ใช่เมื่อกี้ก่อนถ่ายก่อนกล้องขึ้นพี่นี่ควรจะสั่งทั้งตัวนะ
อันนี้น่าสั่งพี่หนูยังไม่เคยกินเลย
เอาเราดูอาหาร โอ้ยมาแล้ว
อ๋ออันนี้คือตัวเริ่มต้นเขา
คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมาอย่างนี้เลยหนึ่งจานหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยคือเขารวมแวตมาแล้วนะ
หนึ่งจาน และนี่คือตัวที่เขาแนะนำคืออูนา double ผมว่าปลาไหลเนี่ยมีความอร่อยตรงที่ว่าคุณเห็นลายตรงนี้ไหมที่เป็นลายกรอบๆอยู่ตรงนี้เนี่ยคือส่วนที่เขาทาซอสมันไม่ใช่การเอาไปหมักซอสนะแต่เป็นการทาซอสปุ๊บคุณย่างจนซอสแห้งได้หนึ่ง layer ละแล้วคุณทาซอสเพิ่มแล้วคุณก็ย่างต่อได้อีกหนึ่ง layer นี่คือส่วนที่เป็นซอสไหม้นะมันเลยหอมขนาดนี้ออกมา
มาขอชิมเบาๆก่อน นี่คือมาจีเขาย่างมานุ่มอร่อยเลย
แต่ที่โดดเด่นเลยนะครับซอสซอส <laughs> ซึ่งแน่นอนแปลว่าอะไรครับคุณผู้ดู
หวาน
แต่มันจะไม่แบบมันไม่ได้หวานแบบไม่มีที่มาที่ไปนะ
ที่เบนบอกว่าหวานคือแบบไม่ใช่โอ้ยพี่ไม่มันหวานมากขนาดนั้นคือแบบกลมกล่อมหวานกำลังดี
ผมว่าความสุกของปลากำลังดีนุ่มแล้วก็หวานส่วนข้างนอกเนี่ยมีความกรอบมีอโรมาที่เราอยากได้ครบเลย
เอาจริงนะแค่ข้าวกับซอสนะรอดแล้ว
ไอเหมียวรอดแล้วเว้ยวันนี้ตอบผ่าน
เอากาชามาหน่อยลงมาเลย
จบมา
จ้าจริงๆเหมียวไม่ต้องทำงานก็ได้มานั่งกับพี่ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆเบาได้เบา
คือมึงอยากกินขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนพูดถึงชาที่ร้านนี้ดีกว่าอร่อยชาที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นชาโฮจิชะเลยนะ
ไม่ปฏิเสธด้วย
โฮจิชะคืออะไรครับ
โฮจิชะก็คือชาญี่ปุ่นนี่แหละครับแต่ว่าเขาไปทำการคั่วก่อนพอคั่วแล้วมันก็เลยมีกลิ่นที่มันมีเขม่าเขม่านิดนึงหอมหอมซึ่งก็จะเข้ากับปลาไหลที่มีกลิ่นตรงนี้ด้วย
นั่นอะไรอ่ะ
อ่า
อ่ามา มาเว้ย
โอ้นี่คือปลาไหลทั้งตัวนะครับนะเขามีชื่อด้วยนะ
วีรชาติป่ะตัวเนี้ย
เดี๋ยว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 นี่คือบิ๊กคุริจูซึ่งจานนี้เจ็ดร้อยบาทถ้ามาทานก็สักสามคนน่ะกำลังดี
แนะนำเลยใครอยากเป็นคนชอบกินปลาไหลจูงเพื่อนมาสักสองคนคุณสั่งจานนี้อิ่มเลยแล้วคุณ extra rice สามสิบบาท
อ๋อ
ผมขอกินน้องหางนะอยากกินน้องหาง
จริงๆแล้วส่วนไหนอร่อยสุดอ่ะ
ผมว่าแล้วแต่คนเลยถ้าเป็นคนญี่ปุ่นผมคิดว่าเขาน่าจะแย่งส่วนแถวๆนี้กินเพราะมันจะเป็นช่วงท้องน่าจะมีไขมันเยอะถ้ากินแห้งหน่อยคุณไปทางหางหน่อย
ที่ผมอยากกินหางผมอยากชิม อืมอร่อยให้คุณกลับไปหน่อยเหมียวมองตาคอแล้ว
อืมน้องเขาลดน้ำหนักอยู่เมื่อเช้าผมเห็นเขาไปวิ่ง
วิ่งกับใคร
ไม่รู้เหมือนกันมีคนถ่ายให้อ่ะสงสัยจะอาพกขาตั้งกล้องไปเอง
อืม
อ๋อเหรอ
อ่ะไอเมียวถ้าเขาจะรักกินปลาไหลเขาก็รักเอาเลย เออเรามานี่ดีกว่านี่เมนูแบบนัตตี้ไปทุกที่
ต้องมีความเผ็ด
เออ
และเมนูนี้บอกได้เลยว่าหากินที่ญี่ปุ่นไม่ได้
อืมเผ็ดนะ
ได้อีกหนึ่งมิติเพราะว่าตัวปลาไหลอะที่เขาย่างมามันจะมีความหวานหวานมีรสชาติอร่อยใช่ไหมอันนี้มาเสริมด้วยความเผ็ดแบบไทยๆกับมีกระเทียมมีพริก
ไทยๆอืม
แต่ผมแนะนำนะถ้าใครมาแล้วแบบไม่ได้กินข้าวหน้าปลาไหลปกติกินเปล่าๆกับซอสถ้าคำก่อน
เออใช่ใช่ใช่
แล้วค่อยปรุงรสยำต่อ
อยากรู้อย่างหนึ่งว่าซอสเนี่ยซอสปลาไหลเขาเนี่ย
เออข้าวปลาไหล
เขาเอามาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
น่าจะเอามานะเพราะว่าร้านนี้เขามีแบรนช์ที่ญี่ปุ่น
ร้านญี่ปุ่นเวลาเปิดเมืองไทยใหม่ๆเขาจะ import พวกเชฟเข้ามาด้วยบางที import เมียเชฟเข้ามาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ซึ่งเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเพราะกลัวเออเชฟเหงา import เมียเชฟมาด้วย
แต่จากประสบการณ์ที่ไปถ่ายร้านมาเนี่ยส่วนใหญ่เชฟก็จะมาหาเมียที่นี่กันนะ
อ่ะก็จริงอีกอันนี้ก็จริงอีก
ใช่
และเป็นไปตามคาดครับซอสอันนี้และซอสที่เขาใช้ทาปลาไหลเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
อะไรจ๊ะ
อันนี้คืออุนางิออมเล็ตนะครับข้าวไข่ข้นปลาไหลอ้าว
โอ้เหรอ
น่าสนใจ
อันนี้คุ้มค่าอันนี้คุ้มค่า
ผมว่าอันนี้เหมาะกับสาวๆกินแล้วแบบรสชาติอ่อนลงมาอีกนิดนึงนุ่มๆมีไข่
แล้วจากที่ดูเนี่ยก็เหมือนว่าจะราดซอสน้อยกว่าปกตินิดนึงให้เราได้รับรสความหวานจากไข่
กินข้าวกับซอสเยอะมากเลย
ปลาด้วยปลาด้วย
ที่ผมบอกหน้าร้านผมบอกท่านผู้ดูอะไรคุณน่ะมีแค่ข้าวกับทอดคุณก็เอาอยู่แล้วเพราะอย่างผู้ชายคนนี้สามารถกินข้าวหน้าปลาไหลโดยที่ไม่มีปลาไหลได้
ไม่มีข้าวก็ได้เอาซอสมาอย่างเดียว <laughs> แต่ที่โดดเด่นเลยนะครับซอสซอส
ผมรู้จักคุณดี
ให้ชิมไข่หน่อยทำไข่ได้ดีมากเพราะว่าค่อนข้างฟูแล้วก็นุ่มนวล
อืม
โอ้ไข่อร่อยจริงๆด้วย
ไข่อร่อยมากไข่อร่อยมาก
อร่อย
อ่ะตอนนี้เทใจมาทางนี้ละคือถ้าแบบ original เนี่ยจะดีตรงที่ว่าซอสจะเยอะหน่อยแต่เนื่องจากว่า เขาชี้รูให้หมาวิ่ง <laughs> หมาติดหวานตัวนี้
ใส่ซอสเลยดูดิอันนี้เราหลักซอสก็มีซีอิ๊วให้เติม
อืม
บอกถึงพริกหน่อยดีกว่าสำหรับคนไม่เคยกินปลาไหลคุณต้องระวังดีๆนะ
อืม
พริกเขาจะมีสองแบบอันนี้เขาเรียกพริกไทยญี่ปุ่นก่อนอันนี้คือพริกป่นญี่ปุ่นพริกป่นนี่เข้าใจอยู่ละสีแดงๆแต่พริกไทยญี่ปุ่นเนี่ยเทออกมาจะสีเขียวรสชาติง่ายๆเลยเหมือนหม่าล่ากินแล้วมันจะเย็นๆมิ้นๆแบบท่าๆซึ่งเข้ากับปลาไหลนะแต่หลายๆคนต้องระวังนะเพราะบางคนไม่ชอบบางคนชอบบอกเลยว่า
เมนูสุดท้ายมาแล้ว
ขออนุญาตแนะนำวิธีการทานนิดนึงค่ะ ช้อนเราจะมีสองแบบนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้สำหรับแบ่งข้าวให้เป็นสี่ส่วน
คดข้าว
ส่วนที่หนึ่งเราจะเอามาใส่ในถ้วยทานเป็นแบบปกติใส่ซอสธรรมดา
โอเค
แบบที่สองคือเราใส่น้ำซุปเข้าไปแบบที่สามคือเพิ่มวาซาบิเข้าไปค่ะ
ครับผม อืม
ส่วนที่สี่คือสามารถทานแบบไหนก็ได้ที่เราชอบ
โอเค
ค่ะ
ต้องบอกว่าเมนูนี้ทำให้คิดถึงญี่ปุ่นมากเพราะว่าที่ไทยเนี่ยบอกเลยว่าน้อยร้านมากที่จะมีไอ้ข้าวต้มแบบนี้
ใช่ใช่
น้อยร้านมากที่ราคาดีด้วย
เมนูนี้ผมว่าเป็นเมนูปิดท้ายที่ดีเพราะว่าสมมุติคุณกินกับเพื่อนละตอนจบคุณมาเมนูนี้กันมันจะแบบอ่าจบได้สวยงาม
แป๊บนึงนะทำอะไรเราทำไมข้าวเปล่าเราเติมไม่หยุดเลย ข้าวอีกแล้วอ่ะ
ตักข้าวอย่างเดียวเลย เออ
แม่ ปูติซอสปูติซอสปูติซอส ถ้าไปวัดถ้ำกระบอกแล้วเหมือนแบบเพื่อนข้างๆแบบนายติดอะไรอ่ะปูติซอส
อ่ะเขาบอกให้ชิมก่อน
อะไรปุ๊ ชิมก่อน
นิดนึงแต่ผมว่าน่าจะรสชาติใกล้เคียงกันชิมก่อนนิดนึงก็ได้
อันนี้จุดที่เพิ่มมาน่าจะเป็นสาหร่ายเนาะ
อืม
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 หืม
อืม
สาหร่ายทำให้ต่าง
สาหร่ายมันทำให้เข้มข้นขึ้น
ย้ำชื่อเมนูหน่อยดีกว่า
นี่คือเมนูที่ชื่อว่าฮิสึมาบุชิซึ่งแนะนำว่าควรจะทานควรจะลองกันมากๆยิ่งสายที่แบบคนชอบกินซุปอะผมกับโค้ชเนี่ยคือจะชอบไอเมนูแบบนี้มาก
ใช่
เพราะมันจะมีความหวานไอ้น้ำซุปที่เขาให้มาเนี่ยอร่อยมากๆผมว่าจุดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นตัวน้ำซุปนี่แหละ
โอ้สดชื่น
ที่นี่รสชาติซุปจะไม่ได้แบบเค็มนะรสชาติจะกลมกล่อมทานง่ายคล่องคอ
แล้วพอมีซอสที่อยู่ในข้าวอยู่แล้วเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้น
ลองแบบพี่ๆเขาบอกดีกว่าวาซาบิ พอใส่วาซาบิแล้วรสชาติมันกลมกล่อมเหมือนกันเนาะ
ก็ดีนะ
อร่อยอร่อย
เรียกว่าดีหมดแต่ดีคนละแบบ
มันสดชื่นอะวาซาบิมันจะแบบอืม
แป๊บนะขาดอย่างนึงขาดอย่างนึง
อย่านะอรรถพล อรรถพลอย่า อรรถพลอินซูลินในตัวผมสั่นไปหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า double น้ำซอสเข้าไปนะครับ
ได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ยบ้านเหรอ
ผมว่าคือถ้ามาที่นี่เนี่ยแล้วคุณแบบกินปลาไหลอยู่แล้วอะฮิสึมาบุชิผมว่าคือสุดๆแล้วสุดจนต้องเติมอะ
อ้าวคุณราคาหน่อยดีกว่าเพราะคนมาเผื่ออยากกินตามนะครับอุนาด้งอ่ะราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองชิ้นสามร้อยห้าสิบบาทเต็มตัวก็เจ็ดร้อยบาทยำของแนทหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้วก็ต่อไปที่เป็นข้าวที่เป็นไข่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทฮิซูมาบุชินะฮะชุดข้าวหน้าปลาไหลนะเริ่มต้นที่สองร้อยแปดสิบบาทนะชอบอันไหนกัน ไหนฮิซูมาบุชิ
number one
อ่ะซอส
ร้านปลาไหลไม่ได้ขายซอส
ดีฮิซูมาบุชิต้องลองจริง
ครับ
นะแล้วก็ถ้ามาเป็นแบบมื้อกลางวันแนะนำข้าวหน้าไข่ปลาไหล
อืมเราเห็นมีรายการขนมหวานด้วยแหละเราจะลองหน่อยไหมล่ะ
เอาดิ
อ้าวเว้ย
ปิดท้ายไหมปิดท้ายหน่อย ไอติมชาเขียว
ยูสุ
ชาเขียวครับ
เอาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
ก็ได้
ใครเป็นเจ้านาย
ก็ได้ ก็ได้
ต่อไปเป็นของหวานแล้วครับ
ผมอยากชิมว่ะผมมีเทคนิคในการได้ชิมไอติมพวกคุณโดยที่เป็น new normal ด้วยนะ
ยังไงฮะ
อืม
คือผมอยากกินของคุณถูกไหมผมเอาช้อนเดียวไม่กินตักก่อนเลย
อ๋อ
ผมขออนุญาตชิมส้มยูสุกับคุณหน่อยนะ
อืมอ่ะ
อ้าวตักก่อน
ช้อนแรกช้อนแรกชิมได้อ่ายังไม่โดนยังไม่โดนชิมของคนอื่นก่อน
ช้อนแรกกินได้เออ new normal ไป ผมรีวิวของคุณก่อนปี๊ดถ้ากินปลาไหลมาเลี่ยนๆหายหมด
ใช่
อืม
ฟื้นเลยครับผมว่าเขาคิดมาแล้วชาเขียวเป็นไงบ้าง
นุ่มนวล
ที่นี่ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบไอติมชาเขียวที่ขม
อืมอืมอืมอื
เป็นไง
ม
สดชื่นสดชื่น
ฟื้นไหม
กลัวเลยฟื้นแล้วล่ะ อันนี้เกิดใหม่เลยล่ะ
ความมันของปลาไหลหายไปหมดแล้ว
เลี่ยนหายเลี่ยนเลยหายเลย
อืมยูสุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไอศครีม homemade ที่สั่งพิเศษไม่มีขายที่ไหนไม่มีแบรนด์อะไรทำขึ้นมาสำหรับสำหรับร้านนี้เลย
กินแบบแรกอร่อยแล้วเราลองแบบที่สองไหม
อ่ะ อ่ะเพื่อให้คนดูรู้จริงๆว่ามันอร่อยหยดมาเลยหยดมาเลยหยดมาเลย
เทไปเทไปเลยเออ
เอ๊ะธรรมดามึงถนัดซ้ายนะแน่แน่มึงเอ้ยพอแล้วมั้ง เอาได้
เฮ้ย
เอาได้
เดี๋ยว
โอ้โหผมไม่ตามอันเนี้ย
ไอ้บ้าไอ้ติดหวาน
คือไอติมมันออกเปรี้ยวไงไอ้นี่บวกหวานเข้าไปมันก็ไปเลนเดียวกันได้
ผมลองเป็นเพื่อนนะ
มันได้จริงๆ
หลายคนมีความเชื่อว่าการเอาของนี้มาปนกันทำให้ท้องเสียเอ้าแล้วที่กินไปก่อนหน้านั้นมันก็ปนกันอยู่ในท้องนั่นแหละชิมอืม เออได้ว่ะ เอ้าคุณก็ดูมันลองเองแล้วกันมันก็พอได้จริงไม่ได้แย่
ถือว่าเป็น challenge แล้วกันคุณลองเอาอะไรมั่วๆซั่วๆก็ได้เนี่ยเอามาร้านเนี้ยแล้วก็หยดอันนี้ลงไปแล้วกิน
ด้วยความที่มันเปรี้ยวมากมันเลยพอโอเคมันคาราเมลคาราเมลเดีย
ขอโทษครับเปิดปิดร้านยังไงฝากร้านหน่อยครับ
ทางร้าน UNATOTO ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สี่ ทุ่มนะคะ
ครับผม
ของเรามีบริการ Delivery หลายช่องทางเลยนะคะ ตั้งแต่ Grab Food Panda Line Man แล้วก็ Gojek นะคะ หรือถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งผ่านของทางร้านโดยตรง add ไลน์ แอด UNATOTO THAILAND ได้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าคิดถึงข้าวหน้าปลาไหลก็คิดถึง UNATOTO สาขาพร้อมพงษ์นะคะ
เฮ้ย ชอบตรงเนี้ย
หักฐานเออ
ตอนจบอะเออ
ผมชอบที่แบบมีสโลแกนด้วยแบบบางทีฝากร้านไม่มีสโลแกนนะแต่ร้านนี้เขามี
เพราะฉะนั้นร้านอื่นๆนะครับถ้ามีทีมงานเราติดต่อไปท่านคิดสโลแกนไว้ก่อนเลย
อ๋อ
ผมว่า Delivery คุณติดทำงานอยู่ที่ออฟฟิศคุณสั่งไปทานก็สะดวกดี
อืม
แต่ถ้ามีเวลาแล้วเป็นแฟนของปลาไหลจริงๆมาทานที่ร้านนะอย่างที่รู้กันว่าปลาไหลเนี่ยความอร่อยคือความกรอบ
อุณหภูมิ
อืม
อุณหภูมิอย่างนั้นแล้วก็ราดซอสลงไปอย่างนั้นผมว่าอันนี้เป็นทีเด็ดจริง
สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กด ใครที่ไม่กดกระดิ่ง กด ใครที่ไม่คอมเมนต์ คอมเมนต์มาซะ วันนี้พวกเราเสือร้องไห้ลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
เออ
นี่ กดดัง กดดี
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเล่นทาง aggressive อ่ะ